สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูใครทราบลัคนานะคะสามารถดูประกอบกันได้เลยนะคะวันนี้จะเป็นการอ่านดวงประจำเดือนมีนาคม 2565 เป็นดวงภาพรวมนะคะ ไพ่ Judgment พลังงานใบแรกขึ้นมานะคะ1เหรียญ อัศวินดาบนะคะ4เหรียญ2เหรียญ4ไม้ 4ไม้เท้า ชาริออต8ถ้วย4ถ้วย อู้ไพ่สวยงามมากเลยค่ะชาวธนู โอเคค่ะอาจารย์มองดีมากมาย ในไพ่นะพูดประเด็นเรื่องงานนี้ก็ถือว่าจะถูกแบบโปรโมทก็ได้ท่านจะได้รับการโปรโมทนะคะ เลื่อนขั้นปรับตำแหน่ง ตำแหน่งสรุปเป็น M p เลยอะนะคะปรับเงินเดือนขึ้นมีความมั่นคงนะคะ1เหรียญมีโอกาสดีๆนะคะเข้ามาคือโอกาสดีๆในเรื่องงานเรื่องผลประโยชน์ในเรื่องงานเนี่ยเข้ามาตลอดผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนะคะหัวหน้าเจ้านายดีผู้ใหญ่ดีเพื่อนร่วมงานก็ดีนะคะทุกอย่างดีหมดเลยนะคะ อะไรก็ตามที่เคยไม่เข้าใจกันในเรื่องของเพื่อนร่วมงานมีบ้างนะคะแต่เดือนนี้คุณจะกลับมาปรับความเข้าใจกัน จากศัตรูจะกลับมาเป็นมิตรเลยอ่ะเห็นไหมคะไพ่ใบนี้ศัตรูกลับมาเป็นมิตรได้เลยนะคะใครก็ตามที่เคยแบบอาจจะไม่เข้าใจคุณเพื่อนร่วมงานเขาก็ตอนนี้เขาจะเข้าใจคุณมากขึ้นเลยเดือนนี้ นะคะ หรือแม้กระทั่ง ใครที่คิดอยากจะลงทุนนะคะอาจารย์มองนะเป็นร้านอาหารร้านกาแฟเครื่องดื่มเนี่ยนะคะก็ยังทำได้นะ มีบางท่านกำลังคิดจะทำงั้นหรือแม้กระทั่งบางท่านอาจจะคิดขายของออนไลน์นะอาจจะขายเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า นะคะมีความคิดจะทำอย่างนั้นอยู่ในการลงทุนนะคะก็เหมือนคิดเยอะเหมือนกันนะลังเลแต่แล้วก็ทำนะคะไพ่หนึ่งเหรียญทำแล้วก็ประสบความสำเร็จเพราะไพ่ตำแหน่งสรุปออกมาดีนั่นเองบางท่านก็อาจจะทำ ร่วมกับคนรักก็ได้หรือร่วมกับเพื่อนก็ได้เป็นหุ้นส่วนกันก็ได้นะคะในความหมายไพ่ใบนี้นะคะอาจารย์มองประมาณนั้นนะ หรือบางท่านจะได้ข่าวดีในเรื่องการประกาศผลสอบก็ได้นะคะน้องๆนักเรียนนักศึกษาหรือใครที่อยู่วัยทำงานไปสอบอะไรอยู่ นะคะก็จะได้รับข่าวดีในเรื่องนั้นนะคะหรือใครมีเรื่องของการ เรื่องของเอกสารการยื่นเรื่องเอกสารหรือการฟ้องร้องคดีความก็จะได้รับการตัดสินซึ่งจะได้รับความยุติธรรมนะคะไพ่ตาช่างเกิดขึ้นมาด้วยนะคะ ก็ถือว่าชัยชนะที่ขาวสะอาดของท่านเลยนะคะ ใครที่คิดจะเดินทางไกลนะคะไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็ไปได้หรือแม้กระทั่งคนรักที่อยู่ทางไกล พูดได้2ประเด็นเนี่ยจะนัดจะเจอกันเห็นไหมคะความรักท่านน่ะจะรีเทิร์นการปรับความเข้าใจกันถ้าใครมีปัญหาไม่แน่ใจจะไปต่อหรือพอแค่นี้อยู่เนี่ยรับรองค่ะไปต่อค่ะและไปต่อแบบชัดเจนด้วยนะเดือนนี้นะความรักของท่านน่ะ นะคะ ความรักจะชัดเจนจะพูดคุยจะวางอนาคตร่วมกันละ1เหรียญ4ไม้เท้านะคะ Empress ให้เกียรติคุณมากๆนะคะจะเกิดความมั่นคงในเรื่องของความรักคุณเป็นคู่แท้คู่บุพเพสันนิวาสคู่สร้างคู่สม คู่ที่ อาจจะมองว่าแบบ สัมผัสได้ว่าคุ้นเคยกันมาก่อนนั่นแหละค่ะคนที่มีคนรักอยู่นะคะเนี่ยจะเป็นในแนวนี้เลยนะคะคือไพ่ออกชัดเจนเดือนนี้ชัดเจนมากนะคะ หรือแม้กระทั่งคนโสดก็จะเจอคู่ที่ถูกใจและพัฒนาความสัมพันธ์ได้เลยนะคะอาจารย์ไม่เปิดเพิ่มเลยนะเพราะว่าไพ่ออกมาเคลียร์มากเลย ไพ่พ่อปุตตะเป็น1เหรียญเนี่ยเห็นไหมฮะ1เหรียญ Judgment อ่ะเป็นคู่แบบเหมือนกับจักรวาลส่งมาให้ก็ได้หรือบางท่านก็ไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอกับพระแม่อุมามาก็มีนะ ที่อาจารย์เห็นเนี่ย ท่านก็จะได้คนนั้นบางท่านก็ขอคนทางไกลขอชาวต่างชาติเนี่ยก็จะได้ซะด้วยนะ ขอคนที่แบบรักเราจริงเนี่ยนะมีโอกาสสมหวังแบบนี้ซะด้วยนะคะ ในเรื่องของการเงินก็ล่ำซำมากๆอ่ะ1เหรียญนี่โชคลาภลอยก็ได้นะคะ ลาภลอยหุ้นหวยลอตเตอรี่ <laughs> ก็มีโอกาสถูกอ่ะชาวธนูปังมากๆเลยดวงขึ้นแบบ แทบไม่มีอะไรเสียหายเลยอาจารย์มองนะไม่มีไพ่ใบไหนที่บอกว่าเสียหายนะคะเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่ท่านคิดท่านฝันนะคะไพ่ใบนี้เขาบอกว่าให้เดิน ตามความฝันเราได้เลยเห็นไหมไพ่8ถ้วยใบนี้สวยงามมากนะคะ เดินตามความฝันแล้วจะประสบความสำเร็จดูสิเห็นไหมไพ่บอกชัดเจนเพราะฉะนั้นชัดเจนอยู่แล้วก็เลยไม่ต้องเปิดอะไรเพิ่มนะ โอเคขอพลัง เลขโชคลาภให้หน่อยนะคะ ขอ3ใบนะ31 61 16 61 16 31นะคะโอเคค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ